右手に盾、左手に拳。
มา
คุณพิมพ์ไปบอกถ้า มันหรือมันเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ดิ
เดี๋ยว การควบคุม ไม่ใช่ดิ ไหนว่าท่าราชิท่าเนี่ย ท่าซุปเปอร์ LM โอเค กดค้างได้ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกเบรก อืออืออือ วาตาชิวะ คอนโตเตส โอ้ยเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ย เอื้อ เอา ทำตัวจริงแล้ว เอื้อ ยาโซ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โห เอาโดนโดนโดนมีแทงน้ำไม่ใช่หน้าแทงน้ำอุ้ย เฮ้ย กดผิด ไม่ถึงมันจะเดินท่า เฮ้ยอย่าบอกดิ ไป เอื้อ โอ้โหคอมโบเอาว่า นี่ไงโดนกระทุงไข่
มันจะเจอคนเหรอไม่รู้ว่า
ไม่รู้เจอคนหรือเจอบอทตอนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่บล็อก <laughs> บล็อกไปตรง ที่นี่ชอบตีขา ชอบตีขาชอบตีขาอยู่นั่นแหละตีขานั่นแหละตีขานั่นแหละ โอ้โอ้เออ เจอแล้ว โอ้ เออจะเปลี่ยนตัวจะเปลี่ยนไม่เป็นลืม
ไม่ชิบหายแล้วตายหนึ่งตัวไว้กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ เอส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 โอ้ย ไม่รู้พิวไงแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรปุ๊บปุ๊บอุ้ยอย่างเท่
เป็นวอลไลน์เป็นวอลไลน์